สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูสุนดาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับฮอร์โมนพืชตอน สอง ค่ะ ยังจำกันได้ไหมคะว่าคลิปที่แล้วเราเรียนฮอร์โมนพืชไป สาม ชนิดแล้ว นั่นก็คือออกซิน ไซโทไคนิน และจิบเบอเรลลินค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะ เราก็จะเรียนฮอร์โมนพืชอีก สอง ชนิดที่เหลือค่ะ นั่นก็คือเอทิลีนแล้วก็กรดแอบไซซิกค่ะ ซึ่งมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง อธิบายกระบวนการตอบสนองของพืชต่อฮอร์โมนพืช ข้อ สอง สืบค้นข้อมูล อธิบายบทบาทและหน้าที่ของเอทิลีนและกรดแอบไซซิก และอภิปรายเกี่ยวกับการนำไปใช้ประโยชน์ทางการเกษตร หัวข้อที่ สิบสองจุดหนึ่งจุดสี่ เอทิลีน นักวิทยาศาสตร์นะคะได้ทดลองให้แก๊สชนิดต่างๆกับต้นกล้าถั่วลันเตาที่กำลังเจริญเติบโตในที่มืดค่ะ แล้วก็พบว่าแก๊สเอทิลีนนะคะทำให้เอพิคอทิลของต้นกล้าค่ะไม่ยืดตัว ถ้าเราดูจากรูปนี้นะคะ จะเห็นว่า ต้นกล้านี้ค่ะเมื่อได้รับแก๊สเอทิลีนนะคะลำต้นจะสั้นค่ะ แล้วก็มีลักษณะลำต้นอ้วนนะคะ รวมทั้งมีการเจริญของยอดในแนวนอนด้วยค่ะแต่ถ้าเราดูที่ต้นกล้าต้นนี้นะคะ ซึ่งไม่ได้รับแก๊สเอทิลีนค่ะ ก็จะมีการเจริญเติบโตเป็นปกตินะคะ ก็คือลำต้นก็จะยืดตัวขึ้นไป แล้วก็เจริญขึ้นไปในแนวขึ้นด้านบนค่ะ ต่อมานะคะ ก็พบว่าพืชสามารถสร้างเอทิลีนได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพืชสร้างเอทิลีนจากแหล่งไหนได้บ้างค่ะ เอทิลีนนะคะมีสถานะเป็นแก๊สค่ะ แล้วก็เกิดจากกระบวนการเมตาบอลิซึมของพืชค่ะ สามารถสร้างได้ในเกือบทุกส่วนของพืชนะคะ แต่ว่าอัตราการสร้างค่ะจะขึ้นอยู่กับชนิดของเนื้อเยื่อนะคะ ระยะการเจริญและสิ่งแวดล้อมค่ะ เช่นผลบางชนิดนะคะ จะมีการสร้างเอทิลีนสูงในขณะที่กำลังสุกค่ะ จากกราฟนี้นะคะ เป็นกราฟแสดงการสุกของมะเขือเทศแล้วก็อัตราการหายใจและการสร้างเอทิลีนค่ะ จะเห็นว่าเมื่อมะเขือเทศใกล้จะสุกนะคะ ระดับของอัตราการหายใจแล้วก็การสร้างเอทิลีนก็จะเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ตรงนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ จะพบเอทิลีนในเนื้อเยื่อที่เข้าสู่การเสื่อมตามอายุค่ะ แล้วก็ในเนื้อเยื่อที่ตอบสนองต่อภาวะเครียดนะคะ เช่นน้ำท่วม ความแห้งแล้ง และการเข้าทำลายของจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคในพืชค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอทิลีนที่สร้างจากแหล่งต่างๆของพืชเนี่ยค่ะจะส่งผลต่อพืชอย่างไรค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ กระตุ้นการสุกของผลไม้ที่สามารถบ่มให้สุกได้ค่ะ เช่น มะม่วง มะละกอ ทุเรียน กล้วย ละมุด มังคุด และน้อยหน่าค่ะ ข้อสองค่ะ ส่งเสริมใบและดอกให้เข้าสู่การเสื่อมตามอายุนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการร่วงของใบดอกและผลค่ะ ข้อสาม กระตุ้นการขยายขนาดของเซลล์ทางด้านข้าง เมื่อเอทิลีนนะคะ มีความเข้มข้นสูงระดับหนึ่งค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เอทิลีนยังช่วยกระตุ้นการงอกของเมล็ดค่ะ กระตุ้นการออกดอกของพืชบางชนิดนะคะ เช่นสับปะรด แล้วก็กระตุ้นการเกิดขนราก และยับยั้งการแตกของรากแขนงค่ะ จากรูปที่เห็นนี้นะคะ นี่ก็คือกล้วยหอมค่ะ ถ้าเวลาเราไปซื้อกล้วยหอมที่ตลาดนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่ากล้วยหอมที่แม่ค้านำมาขายค่ะ ก็จะเป็น กล้วยหอมเขียวๆนะคะ ถ้าเราดูลักษณะของทั้งหวีเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกล้วยที่ยังไม่สุกนะคะ แต่ว่าเมื่อเราซื้อมาแล้วเราก็ทิ้งไว้สัก สองสาม วันค่ะ เราก็จะเห็นว่ากล้วยบางผลนะคะ ก็จะสุกมองเห็นเป็นสีเหลือง ซึ่งเราก็สามารถนำมารับประทานได้ค่ะ ในขณะที่กล้วยส่วนใหญ่ของหวีนี้นะคะ ก็ยังไม่สุกค่ะ เราก็จะต้องบ่มต่อไปนะคะ หรือว่าทิ้งไว้ต่อไปก็จะค่อยๆทยอยสุกค่ะ แต่ว่าในบางกรณีนะคะ ถ้าเราเป็นแม่ค้าเราก็ต้องการที่จะขายกล้วยหรือว่าผลไม้บ่มสุกอื่นๆค่ะ พร้อมๆกันเป็นจำนวนมากนะคะ ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นที่เห็นนี้นะคะ ทุกคนน่าจะเคยรับประทานค่ะ นี่ก็คือทุเรียนค่ะตอนที่ครูไปซื้อทุเรียนที่ตลาดเนี่ยนะคะ แม่ค้าเขาก็นำทุเรียนมาตั้งขายเอาไว้ค่ะ ซึ่งทุเรียนทุกลูกที่ขายเนี่ยนะคะ ก็สุกแล้วก็คือพร้อมรับประทานค่ะ นั่นก็เป็นกรณีที่แม่ค้าต้องการขายทุเรียนหลายๆผลเนี่ยนะคะ แล้วก็ให้สุกพร้อมกันค่ะ แต่ว่าเวลาที่แม่ค้าเขาไปรับทุเรียนมานะคะ หรือว่าไปซื้อทุเรียนจากสวนเนี่ยค่ะ ทุเรียนนั้นก็จะยังไม่สุกนะคะ หรือว่าถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้เฉยๆเนี่ยค่ะ ทุเรียนก็จะสุกไม่พร้อมกันค่ะแต่ถ้าเราเป็นแม่ค้านะคะ เราก็ต้องการให้ทุเรียนที่เราจะขายเนี่ยค่ะสุกพร้อมกัน นักเรียนคิดว่าเราจะมีวิธีใดบ้างค่ะ ที่จะทำให้ทุเรียนหลายๆลูกเหล่านี้ค่ะ สุกพร้อมกันแล้วก็สามารถขายได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เราจะสามารถใช้ประโยชน์อะไรจากความรู้เรื่องฮอร์โมนพืชที่เราเรียนค่ะ ในกรณีที่สักวันหนึ่งเราอาจจะกลายเป็นแม่ค้าขายทุเรียนนะคะ เอทิลีนกับการนำไปใช้ ในการเร่งการสุกของผลไม้ให้สุกพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ให้เพียงพอกับความต้องการของผู้บริโภคค่ะ เราก็สามารถใช้สาร ที่ชื่อว่าเอทิฟอนนะคะ ที่ให้แก๊สเอทิลีนค่ะ หรือว่าอาจจะใช้ถ่านแก๊สนะคะ หรือว่าแคลเซียมคาร์ไบด์ค่ะ ซึ่งเมื่อแคลเซียมคาร์ไบด์นี้นะคะทำปฏิกิริยากับน้ำค่ะ จะให้แก๊สอะเซทิลีนนะคะ ซึ่งมีสมบัติคล้ายเอทิลีนค่ะ ถ้าจากรูปที่เราเห็นเนี่ยนะคะ นี่ก็คือเป็นผลมะม่วงจำนวนมากค่ะ ที่เวลาที่เราไปตลาดนะคะ เราก็จะเห็นว่ามะม่วงที่แม่ค้าขายเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นมะม่วงที่สุกพร้อมกันเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่ง แม่ค้าเนี่ยค่ะ เขาก็ใช้ประโยชน์นะคะ โดยการใช้ อาจจะใช้ถ่านแก๊สนะคะ หรือว่าใช้เอทิฟอนค่ะ ในการบ่มผลมะม่วงนะคะ ให้สุกพร้อมๆกันค่ะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องเอทิลีนไปกันแล้วนะคะ ครูก็มีคำถามถามนักเรียนค่ะ นั่นก็คือเอทิลีนสามารถนำไปใช้กับเทคโนโลยีหลังเก็บเกี่ยวของผลไม้ประเภทบ่มสุกได้อย่างไร ครูจะมีเวลาให้นักเรียนคิดสิบวินาทีนะคะ เริ่มเลยค่ะ คำตอบนะคะ นั่นก็คือชะลอการสุกของผลไม้ค่ะ โดยลดการสร้างเอทิลีนนะคะ เช่นการขนส่งโดยใช้ห้องเย็นค่ะ เพื่อทำให้ผลไม้ไม่สุกนะคะ
แป้งไม่เปลี่ยนไปเป็นน้ำตาล และความเย็นจะช่วยลดเมตาบอลิซึมของจุลินทรีย์ ทำให้ผลไม้ไม่เน่าเสียระหว่างการขนส่ง
หรือว่าเราก็สามารถใช้ประโยชน์ทางด้านการเร่งให้ผลไม้สุกพร้อมกันเป็นจำนวนมากนะคะ เพื่อที่จะพร้อมจำหน่ายค่ะ โดยการกระตุ้นการสร้างเอทิลีนนะคะ ก็คือให้ผลไม้นั้นค่ะ สามารถสร้างเอทิลีนด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็จะสุกเร็วขึ้นค่ะ หรือว่าเราสามารถใช้สารสังเคราะห์นะคะ ที่มีสมบัติคล้ายเอทิลีนค่ะ เพื่อให้ผลไม้สุกเร็วขึ้นค่ะ ส่วนคำถามอีกข้อนึงนะคะ นั่นก็คือจากความรู้เรื่องกระบวนการตอบสนองของพืชต่อฮอร์โมนพืชนะคะ แล้วก็ผลของเอทิลีนที่เราเรียนไปกันแล้วเนี่ยค่ะ สามารถนำไปใช้เพื่อยืดอายุการปักแจกันนะคะ ของไม้ตัดดอกได้อย่างไร ครูจะมีเวลาให้นักเรียนคิดสิบวินาทีค่ะ ดอกไม้ที่เห็นปักแจกันนี้นะคะ ก็คือดอกไฮเดรนเยียค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีสีขาวนะคะ นักเรียนอาจจะเคยเห็นดอกไฮเดรนเยียที่มีสีชมพูแล้วก็มีสีฟ้าด้วยค่ะ สำหรับคำตอบนะคะ นั่นก็คือเราสามารถใช้สารที่ยับยั้งการสร้างหรือว่าการทำงานของเอทิลีนได้ค่ะ หรือว่าเก็บดอกไม้นั้นนะคะ ไว้ในตู้ควบคุมอุณหภูมิต่ำค่ะ เพื่อลดเมตาบอลิซึมของไม้ตัดดอกนั้นนะคะ ก็จะทำให้ยืดอายุการเก็บรักษาหรือว่าทำให้เราปักแจกันได้นานมากขึ้นค่ะ หัวข้อที่ สิบสองจุดหนึ่งจุดห้า กรดแอบไซซิก ก็เป็นฮอร์โมนพืชชนิดสุดท้ายที่เราจะเรียนกันแล้วนะคะ นักวิทยาศาสตร์ค่ะ ได้ศึกษาสารเคมีที่เกี่ยวกับการร่วงของผลฝ้ายนะคะ แล้วก็สารเคมีที่เกี่ยวข้องกับการพักตัวของตาในพืชที่มีเนื้อไม้ค่ะ และสารเคมีที่มีผลต่อการหลุดร่วงของดอกและผลของพืชดอกสกุลรูพินัสค่ะ ซึ่งสารเคมีที่นักวิทยาศาสตร์ข้างต้นได้ศึกษาเนี่ยค่ะ ก็เป็นสารเคมีชนิดเดียวกันนะคะ นั่นก็คือกรดแอบไซซิกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพืชสร้างกรดแอบไซซิกได้จากแหล่งใดบ้างค่ะ กรดแอบไซซิกนะคะสามารถสร้างได้จากเซลล์ต่างๆที่มีคลอโรพลาสต์แล้วก็อะไมโลพลาสต์ค่ะ โดยปริมาณของกรดแอบไซซิกนี้นะคะจะเปลี่ยนแปลงไปตามระยะการพัฒนาของพืชค่ะและผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมนะคะ กรดแอบไซซิกที่พืชสร้างขึ้นค่ะก็จะมีผลต่อพืชดังนี้นะคะ ข้อหนึ่ง ควบคุมเมล็ดและตาให้เกิดการพักตัวค่ะ ข้อสองนะคะ ตอบสนองต่อภาวะเครียดจากสิ่งแวดล้อม เช่น กระตุ้นการปิดปากใบในภาวะที่พืชขาดน้ำค่ะ ข้อสาม กระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนที่สะสมในเมล็ดค่ะ ข้อสี่ ยับยั้งการทำงานของจิบเบอเรลลิน ในการสร้างเอนไซม์ให้ย่อยแป้งที่เก็บสะสมอยู่ในเมล็ดของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ ข้อห้านะคะ ส่งเสริมให้เกิดการเสื่อมตามอายุค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ กรดแอบไซซิกค่ะ ยังยับยั้งการเจริญแล้วก็การยืดตัวของเซลล์ด้วยค่ะ กรดแอบไซซิกกับการนำไปใช้ สารสังเคราะห์ที่มีสมบัติคล้ายกรดแอบไซซิกนะคะ สามารถนำไปใช้เพื่อช่วยชะลอการเหี่ยวเฉาของพืชและไม้ดอกในขณะขนส่งได้ค่ะ โดยช่วยให้พืชนะคะ รีหรือว่าปิดรูปากใบค่ะ เพื่อลดการสูญเสียน้ำของพืชค่ะ แต่ว่าไม่เป็นที่นิยมกันนะคะ เพราะว่ายังมีราคาแพงอยู่ค่ะ จากการศึกษาผลของฮอร์โมนพืชที่มีต่อการตอบสนองของพืชส่วนใหญ่นะคะ พบว่าเกิดจากการทำงานของฮอร์โมนพืชมากกว่าหนึ่งกลุ่มค่ะ เช่น การร่วงของใบนะคะ เป็นผลมาจากออกซินแล้วก็เอทิลีนค่ะ ส่วนการเจริญของตาข้างนะคะ เป็นผลมาจากออกซินแล้วก็ไซโทไคนินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการทำงานของฮอร์โมนพืชสองกลุ่มจะส่งผลต่อการตอบสนองของพืชอย่างไรค่ะ การร่วงของใบเป็นผลของออกซินและเอทิลีนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าออกซินแล้วก็เอทิลีนส่งผล ที่ทำให้ใบร่วงได้อย่างไรค่ะ ที่ใบอ่อนนะคะ จะมีออกซินสูงค่ะ เนื่องจากว่าอยู่บริเวณแหล่งสร้างนะคะ น่าจะจำกันได้ว่าแหล่งสร้างออกซินค่ะ ก็คือบริเวณส่วนยอดของพืชนะคะ ส่วนใบอ่อนที่อยู่ใกล้ยอดค่ะ ก็จะมีออกซินปริมาณมากค่ะ ซึ่งออกซินนี้นะคะ เป็นฮอร์โมนที่ทำงานต้านกับเอทิลีนค่ะ ออกซินที่มีปริมาณสูงนะคะ จึงยับยั้งการสร้างเอทิลีนค่ะ แต่ว่าถ้าพืชมีการเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จากใบอ่อนก็จะเจริญไปเรื่อยๆ แล้วก็กลายมาเป็นใบแก่ค่ะ ซึ่งเมื่อใบอายุมากขึ้นนะคะ ปริมาณออกซินก็จะลดลงตามลำดับค่ะ ก็จะเห็นว่าใบที่อยู่ทางด้านล่างๆนี้นะคะ ก็จะอยู่ห่างจากส่วนยอดซึ่งเป็นแหล่งสร้างออกซินค่ะ ซึ่งเมื่อปริมาณออกซินในใบแก่นี้ลดลงแล้วนะคะ ก็จะส่งผลให้สร้างเอทิลีนเพิ่มมากขึ้นค่ะ เอทิลีนที่ใบแก่นี้สร้างขึ้นนะคะ ก็จะส่งเสริมให้ใบเข้าสู่การเสื่อมตามอายุค่ะ และกระตุ้นให้เกิดการร่วงของใบนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งของการตอบสนองของพืชที่เกิดจากฮอร์โมนพืชมากกว่าหนึ่งกลุ่มนะคะ ก็คือการเจริญของตาข้างค่ะ ซึ่งเป็นผลมาจากออกซินและไซโทไคนิน ยังจำกันได้ใช่ไหมคะว่าแรงสร้างหลักของออกซินค่ะ ก็คือบริเวณส่วนยอดนี้นะคะ เมื่อออกซินสร้างที่ส่วนยอดแล้วก็ลำเลียงลงมาด้านล่างค่ะ ความเข้มข้นก็จะต่ำลงนะคะ ส่วนแหล่งสร้างหลักของไซโทไคนินค่ะ จะอยู่ที่บริเวณเนื้อเยื่อเจริญที่รากนะคะ เมื่อลำเลียงขึ้นไปทางด้านบนค่ะ ความเข้มข้นก็จะต่ำลงนะคะ ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาตาข้างก็จะเห็นว่าตาข้างบริเวณใกล้ยอดนี้ค่ะ จะไม่มีการเจริญนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นขนาดเล็กค่ะ ส่วนตาข้างที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับรากค่ะ ก็จะมีการเจริญนะคะ แล้วก็เมื่อเจริญเติบโตไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะกลายเป็นกิ่งนะคะ ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบสัดส่วนของออกซินแล้วก็ไซโทไคนินนะคะ บริเวณที่เราเห็นตาข้างสองอันนี้นะคะว่าเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรค่ะ ตาข้างที่อยู่บริเวณนี้นะคะ จะมีออกซินที่ความเข้มข้นสูง แล้วก็มีไซโทไคนินความเข้มข้นต่ำค่ะ ดังนั้นตาข้างที่อยู่บริเวณนี้นะคะ ก็จะไม่เจริญค่ะ ส่วนตาข้างที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ จะมีความเข้มข้นของออกซินต่ำ แล้วก็ความเข้มข้นของไซโทไคนินสูงค่ะ ดังนั้นตาข้างนี้ก็จะสามารถที่จะเจริญได้ค่ะ นักวิทยาศาสตร์ก็ยังค้นพบฮอร์โมนพืชกลุ่มอื่นๆอีกค่ะ เช่น บราซิโนสเตอรอยด์นะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการแบ่งเซลล์ค่ะ และสตริโคแลคโทนนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการยับยั้งการเจริญของตาข้างค่ะ หลังจากที่เราเรียนฮอร์โมนพืชครบทั้ง ห้า กลุ่มแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถทำกิจกรรมในหนังสือเรียนได้ค่ะ ก็คือกิจกรรมที่ สิบสองจุดหนึ่ง นะคะ การใช้ประโยชน์จากสารสังเคราะห์ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของฮอร์โมนพืชค่ะ ซึ่งนักเรียนสามารถทำกิจกรรมนี้ได้ที่โรงเรียนนะคะ เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือช่วงสรุปเนื้อหาภายในบทเรียนค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ เอทิลีนมีผลทำให้ส่งเสริมใบและดอกเข้าสู่การเสื่อมตามอายุค่ะ กระตุ้นให้เกิดการร่วงของใบดอกและผล กระตุ้นการสุกของผลไม้ที่สามารถบ่มให้สุกได้ค่ะ และกระตุ้นการขยายขนาดของเซลล์ทางด้านข้างเมื่อความเข้มข้นสูงระดับหนึ่งค่ะ ข้อสอง กรดแอบไซซิก ควบคุมเมล็ดและตาให้เกิดการพักตัวนะคะ กระตุ้นการปิดปากใบในภาวะที่พืชขาดน้ำค่ะ กระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนที่สะสมในเมล็ดพืชนะคะ และยับยั้งการทำงานของจิบเบอเรลลิน ในการสร้างเอนไซม์ให้ย่อยแป้งที่เก็บสะสมอยู่ในเมล็ดของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ